คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ สี่สิบ วันก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหนังสือโรมบทที่ สิบสอง มาถึงข้อ สิบ แล้วนะครับ ท่านเปาโลก็กล่าวต่อไปว่า จงรักกันฉันพี่น้อง จงให้เกียรติกันและกัน โดยถือว่าผู้อื่นดีกว่าตน ผมจะอ่านอีกครั้งนะครับ จงรักกันฉันพี่น้อง จงให้เกียรติกันและกัน โดยถือว่าผู้อื่นดีกว่าตน พี่น้องที่รักให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรม่าอะไรจะบอกคุณเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือ ในบทนี้ท่านเปาโลจะเน้นภาคปฏิบัติของคริสเตียนเรามากๆนะครับ จะมีคำว่าจง จงทำนั่น จงทำนี่ อย่าทำนั่น อย่าทำนี่ ปรากฏอยู่เยอะเลยนะครับ เพราะว่าคริสเตียนในกรุงโรมก็มีชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ยิวเยอะ แล้วก็ไม่เคยอ่านบทบัญญัติใดๆมาก่อน และเราก็ควรจะเข้าใจแบบที่ไม่หลงลืมอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราอ่านเจอคำว่าจงทำนั่น จงทำนี่ อย่าทำนั่น อย่าทำนี่ ในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ มันไม่ใช่กฎศาสนาที่จะต้องทำแบบคนเคร่งศาสนานะครับ มันอาจจะดูเหมือนเป็นกฎ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่กฎนะครับ เพราะว่าผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่ เราไม่ได้ถูกควบคุมด้วยกฎศาสนาแล้วนะครับ เราเป็นอิสระที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้ เพราะเราไม่ได้รับความรอดจากนรกโดยการประพฤติ แต่เรารอดโดยความเชื่อในข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์ เรารอดโดยความดีและการเสียสละของพระองค์ที่รับโทษบาปทุกอย่างแทนเรา ไม่ใช่รอดโดยความดีของตัวเราเองนะครับ เมื่อเราเชื่อพระเจ้าก็นับว่าเราเป็นคนชอบธรรมแล้ว พระองค์ยอมรับเราอย่างที่เราเป็นแล้ว ในฐานะลูกของพระองค์ เราได้รับตำแหน่งใหม่แล้วก็คือเป็นคนชอบธรรมและเป็นลูกสุดที่รักของพระองค์แล้วนะครับ แต่ท่านเปาโลเน้นว่าเหตุฉะนั้นเมื่อเราได้รับพระคุณความรักจากพระเจ้าเปล่าๆฟรีๆมามากมาย ทั้งๆที่เราไม่สมควรจะได้รับ เราจึงควรตอบสนองต่อพระคุณความรักของพระองค์ ด้วยการรักพระองค์ตอบนะครับ และการแสดงออกถึงการรักพระองค์ตอบ ก็คือการเชื่อฟังคำสอนของพระองค์ มันก็คล้ายๆกับเมื่อเรารักพ่อแม่ของเรา เราก็จะเชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่เราอย่างเต็มใจไม่ดื้อไงล่ะครับ เพราะความรักเป็นแรงจูงใจให้เราทำตาม เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ แล้วเจอคำว่าจงทำนั่น จงทำนี่ อย่าทำนั่น อย่าทำนี่ ก็ให้เราเชื่อฟังทำตาม แต่ว่าไม่ใช่แบบคนเคร่งศาสนาทำตามกฎนะครับ แต่เราทำตามเพราะเราตอบสนองต่อพระคุณความรักของพระเจ้า ด้วยการรักพระองค์กลับคืน และแสดงออกถึงความรักเป็นการเชื่อฟังทำตามด้วยความเต็มใจ ด้วยความชื่นชมยินดี ที่จะได้ทำให้พระเจ้าพอพระทัย โดยพึ่งพาพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวเราร่วมด้วยนะครับ นี่จึงเป็นท่าทีและแรงจูงใจในการทำตามพระวจนะในพันธสัญญาใหม่นะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็มาใคร่ครวญเคี้ยวเคี้ยวเอื้องกันทีละประโยคจากข้อสิบนี้นะครับ ท่านเปาโลกล่าวว่า จงรักกันฉันพี่น้อง จงรักกันฉันพี่น้อง พี่น้องครับ ข้อนี้คุณได้รับเรม่าอะไรไหมครับ สำหรับผม พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบขึ้นมาถึงพี่น้องร่วมท้องเดียวกันกับแม่ของผม ก็มีด้วยกันหกคนนะครับ ผมเป็นคนสุดท้องคนที่หก ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ผมเกิดมามีทั้งพี่ชายและพี่สาว และพวกเราก็รักกันดีมากนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปันเสียสละให้แก่กันและกันอย่างไม่เห็นแก่ตัว มันจึงทำให้ผมเข้าใจที่ท่านเปาโลกล่าวว่าให้คริสเตียนเรารักกันฉันพี่น้อง คือเอาความรู้สึกรักพี่น้องจากท้องแม่เดียวกัน มารักพี่น้องในพระคริสต์ ซึ่งผมก็ทำได้ไม่ยากเพราะเข้าใจดีถึงความรักฉันพี่น้องว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็ทำให้ผมได้เข้าใจและเห็นใจพี่น้องคริสเตียนบางคนว่าทำไมจึงไม่รักคริสเตียนด้วยกันฉันพี่น้อง นั่นก็เป็นเพราะบางทีเขาอาจไม่ได้มีพี่น้องที่ร่วมท้องแม่เดียวกันและรักกันดี พี่น้องในบางครอบครัวนะครับก็เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ไม่เคยช่วยเหลือกัน ไม่เคยเสียสละอะไรให้แก่กัน และก็ทะเลาะเบาะแว้งแข่งแย่งแข่งขันกันด้วย พี่น้องบางครอบครัวก็แย่งมรดกกันจนมองหน้ากันไม่ติดหรือถึงกับฆ่ากันเลยก็มีนะครับ ถ้าคริสเตียนคนใดเกิดมาในครอบครัวแบบนี้ ก็คงยากที่เขาจะรักคริสเตียนคนอื่นด้วยความรักฉันพี่น้อง ก็เพราะเขาไม่ได้มีประสบการณ์ที่รักกันฉันพี่น้องมาก่อนเลย อย่างไรก็ตามพี่น้องครับ แม้ถ้าคุณเป็นคริสเตียนที่ได้เกิดมาท่ามกลางพี่น้องท้องเดียวกันที่ไม่ได้รักกันดี ก็อย่าเสียใจหรือน้อยใจวาสนาตัวเองไปเลยนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะตอนนี้คุณมีพระเจ้าที่รักคุณมากปานแก้วตาดวงใจ และคุณมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ในร่างกายคุณและรักคุณมากเช่นเดียวกันแล้วนะครับ คุณสามารถที่จะทูลขอความรักของพระเจ้าให้หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของคุณ และล้นหลั่งออกไปสู่คนอื่นได้ ถ้าคุณทูลขอความรักแบบพระเจ้าเข้ามาเติมในถังบรรจุรักของคุณทุกๆวัน คุณก็จะเริ่มสามารถที่จะรักคนอื่นได้แบบที่พระเจ้ารักเขานะครับ คุณจะรักพ่อแม่พี่น้องในบ้านได้อย่างสนิทใจ แม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้รักคุณอย่างที่คุณต้องการ คุณก็จะไม่ตีโพยตีพายไม่โหยหาความรักจากพวกเขา เพราะว่าคุณก็ได้รับเต็มๆจากพระเจ้าแล้วโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณนะครับ พี่น้องที่รักครับ ผมพบว่าบางคนแม้จะมีความรักให้คนอื่น แต่ว่าแสดงออกไม่เป็น คือแสดงความรักออกไม่เป็นนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะในครอบครัวของเขาก็ไม่ค่อยได้แสดงความรักต่อกัน จึงอาจจะรู้สึกเคอะเขิน หรือไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ผมก็ขอแนะนำถ้าคุณมีอาการแบบนี้ ก็คือให้คุณไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ดีมากชื่อภาษารักห้าภาษานะครับ ก็เป็นคำแนะนำวิธีแสดงออกถึงการรักคนอื่นห้ารูปแบบ คำแนะนำก็คือการที่คุณจะแสดงความรักต่อใครได้อย่างถูกต้อง คุณควรอธิษฐานขอพระเจ้าเปิดเผยสำแดงให้คุณรู้ก่อนว่าคนคนนั้นเขาขาดอะไร และคุณก็เติมสิ่งที่เขาขาดนั้นให้ตรงให้ตรงจุดนะครับ คล้ายๆถ้าเขาหิวข้าวก็ไม่ใช่เอาน้ำไปให้เขาดื่ม แต่จะต้องรู้ว่า ควรจะเลี้ยงข้าวให้เขาหายหิวนะครับ คือมนุษย์ทุกคนก็จะมีภาษารักห้ารูปแบบ คุณควรจะแสดงความรักต่อเขาให้ตรงกับภาษารักของเขานะครับ จึงจะเกาได้ถูกที่คันนะครับ และความอบอุ่นอ่อนโยนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณ พระองค์ก็จะทำให้คุณเข้าใจภาษารักของเขาได้ และตอบสนองไปอย่างถูกต้องแม่นยำนะครับ พระเยซูของเราก็เป็นแบบอย่างการแสดงความรักต่อคนบาปด้วยห้าภาษารักนี้นะครับ ผมก็ได้สรุปเอาไว้แล้ว แต่ว่าไม่มีเวลามาแจกแจงห้าภาษารักนี้ในการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าภาษารักห้าภาษานี้มีอะไรบ้าง และมีแนวทางปฏิบัติอย่างไร ก็แอดไลน์ทักมา ผมจะส่งรายละเอียดไปให้นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด big big สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ ก็มาถึงตรงนี้คุณก็อย่ารู้สึกอึดอัดไม่อยากทำนะครับ ก็ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดไม่อยากทำก็อย่าตำหนิตัวเองนะครับ เพราะว่าเนื้อหนังตัวตนเก่าของคุณอาจจะมีอิทธิพลต่อคุณมากอยู่ คุณจึงอาจจะอยากเอาเวลาไปดูหนังฟังเพลงหรือทำอะไรหาความสุขใส่ตัว ขี้เกียจจะไปแสดงความรักต่อคนอื่น ตรงนี้คุณก็ไม่ต้องรู้สึกฟ้องผิดตำหนิตัวเองเกินไปนะครับ คือหลายๆคนก็เป็นแบบนี้ และพระเจ้าก็ไม่ได้บังคับคุณนะครับ เพราะถ้าคุณทำด้วยความฝืนใจ คุณก็จะกลายเป็นคนเคร่งศาสนาไม่มีความสุขในชีวิตซะอีก ท่านเปาโลกล่าวว่าไม่มีการลงโทษให้ตกนรกสำหรับคนที่อยู่ในพระคริสต์แล้ว คุณมีอิสระที่จะไม่แสดงความรักต่อใครๆก็ได้ ท่านเปาโลใช้คำว่าขอร้องวิงวอนไม่ได้ใช้คำสั่งบังคับคุณนะครับ อาจารย์เปาโลต้องการให้เราทำด้วยความเต็มใจ เพื่อเป็นการตอบสนองต่อพระคุณความรักของพระเจ้าที่เราได้รับจากพระองค์มามากมายแล้วจากข่าวประเสริฐ เราได้รับการยอมรับจากพระองค์ เราไม่ถูกพระเจ้าปฏิเสธแล้ว เราถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้ว เราเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว เราสามารถอธิษฐานทูลขอทุกสิ่งที่จำเป็นจากพระองค์ได้ เราได้รับการปกป้องคุ้มครอง เราได้รับการจัดเตรียม เราได้รับการทรงนำ และพระวิญญาณของพระเจ้าก็มาอยู่ในตัวเรา เป็นโค้ชคอยสอนเราทุกอย่างแล้วด้วย เราได้รับอะไรดีๆมากมายจากพระเจ้า ดังนั้น เอ่อ เราก็ควรจะเต็มใจที่จะตอบสนองต่อพระคุณความรักของพระเจ้าด้วยการสำแดงความรักต่อคนอื่นนะครับ และถ้าคุณอยากจะทำแต่ว่าก็ยังขี้เกียจจะทำ วิธีแก้ก็คือทุกเช้าตื่นนอนและทุกคืนก่อนนอนก็ให้คุณอธิษฐาน ทูลขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณ ช่วยเติมคุณให้เต็มล้นด้วยความรักของพระองค์ไปเรื่อยๆทุกๆวัน เดี๋ยวคุณก็จะเกิดแรงบันดาลใจอยากจะทำด้วยความเต็มใจเองนะครับ ซึ่งก็เกิดจากการที่คุณยอมถวายตัวให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ยอมให้พระวิญญาณเปลี่ยนแปลงจิตใจของคุณ ทำให้อุปนิสัยที่เห็นแก่ตัวของคุณก็จะค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยน กลายเป็นเห็นแก่คนอื่นได้มากขึ้นเรื่อยๆ รักคนอื่นได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งรักได้แม้แต่คนไม่น่ารักแบบที่พระเจ้ารักเขา นี่คือวิถีชีวิตคริสเตียนตามคำแนะนำของท่านเปาโลนะครับ เราทำก็เพราะเรา รักพระเจ้า เราตอบสนองต่อพระคุณความรักที่พระเจ้ามีต่อเรานะครับ ความรักที่พระองค์มีต่อเรานั้นจึงล้นหลั่งออกไปสู่คนอื่นนะครับ เอาละครับมาใคร่ครวญกันต่อ ท่านอาจารย์เปาโลกล่าวต่อไปว่า จงให้เกียรติกันและกันโดยถือว่าผู้อื่นดีกว่าตน ผมจะอ่านอีกครั้งนะครับ จงให้เกียรติกันและกันโดยถือว่าผู้อื่นดีกว่าตน ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าการให้เกียรติกันและกันโดยถือว่าผู้อื่นดีกว่าตนนั้นมีลักษณะอย่างไรและจะต้องทำอย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือการให้เกียรติหมายถึงการไม่ไปด้อยค่าคนอื่นนะครับ ต้องขออภัยผมอาจจะกระดกลิ้นรอเรือไม่ค่อยชัดนะครับการให้เกลียดเกลียดไม่ใช่ให้เกลียดชังกันนะครับให้เกลียด ซึ่งก็หมายถึง การไม่ไปด้อยค่าคนอื่นนะครับ คือคุณเห็นคุณค่าหรือความสำคัญของชีวิตคนอื่น คุณจึงไม่ไปด้อยค่าเขานะครับ การให้เกียรติคือการมองเห็นคุณค่าและเห็นความสำคัญของคนอื่นในแบบที่พระเจ้าเห็นนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เราแต่ละคนมาอย่างบรรจงพระองค์ถักทอเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาและพระองค์ก็ทรงเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของเรา รักเราปานแก้วตาดวงใจแม้เราจะไม่ perfect แต่พระองค์ก็ยังรักเราและพยายามแก้ไขความไม่ perfect ในชีวิตของเราโดยพระเยซูก็ยอมเจ็บปวดทรมานสาหัสเพื่อรับเอาโทษบาปแทนเรานี่คือการที่พระเจ้าได้เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของชีวิตเรานะครับดังนั้นเราจึงเห็นควรจะเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของตัวเราเองและเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของมนุษย์คนอื่นด้วยโดยให้เกียรติเขาเสมอนะครับ พี่น้องที่รักครับผมก็เห็นในสังคมเราหลายๆคนก็ให้เกียรติคนอื่นแบบล้วนแฝงด้วยการต้องการผลประโยชน์บางอย่างนะครับคือให้เกียรติแบบไม่จริงใจ ซึ่งไม่ได้เกิดจากจิตสำนึกของการเห็นคุณค่าของคนอื่นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่นลูกน้องบางคนก็ให้เกียรติหัวหน้าก็เพราะกลัวว่าจะถูกหักเงินเดือนกลัวว่าจะไม่ได้เลื่อนขั้น โดยเฉพาะข้าราชการไทยนะครับจึงพินอบพิเทายกย่องหัวหน้าจนโอเวอร์ หรือหัวหน้าบางคนก็ให้เกียรติลูกน้องเก่งลูกน้องที่เก่งๆนะครับ บางคนหัวหน้าบางคนก็ยกย่องให้เกียรติลูกน้องเก่งๆจนโอเวอร์ เพียงเพราะลูกน้องคนเก่งคนนี้ก็จะได้อยู่ช่วยงานเขาไปนานๆหรือผู้นำคริสตจักรบางคนก็ให้เกียรติสมาชิกบางคนที่มีฐานะดีก็เพราะหวังว่าเขาจะได้ถวายทรัพย์จำนวนมาก นี่ก็ล้วนเป็นการให้เกียรติแบบจอมปลอมนะครับ แต่ท่านเปาโลหมายถึงวิธีให้เกียรติคนอื่นที่ถูกต้องก็คือการมองเห็นคุณค่าและเห็นความสำคัญของเขาแบบเดียวกับที่พระเจ้ามองนะครับ ไม่ว่าเขาจะมีฐานะยากจนหรือร่ำรวยไม่ว่าเขาจะเป็นคนมีนิสัยหรือทัศนคติอย่างไรก็ล้วนเป็นคนที่พระเจ้าทรงสร้างและพระองค์ก็รักเขานะครับพระองค์เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญในตัวเขาเราจึงควรมีมุมมองต่อทุกคนแบบเดียวกับที่พระเจ้ามอง นี่เป็นวิธีปฏิบัติตัวของคริสเตียนเราต่อคริสเตียนคนอื่นหรือต่อผู้ที่ยังไม่เชื่อพระเจ้านะครับ เวลาคุณไปประกาศข่าวประเสริฐกับชาวพุทธหรืออิสลามหรือมุสลิมคุณก็ควรจะมองเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของเขาในแบบที่พระเจ้ามองด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปด้อยค่าเขานะครับอย่าไปคิดว่าความเชื่อของคุณนั้นเหนือกว่าเขาแล้วความเชื่อของเขานั้นไร้ค่าหรือไปด้อยค่าเขานะครับอย่าไปข่มทับเขานะครับ พี่น้องที่รักผมเองสมัยก่อนก่อนจะเป็นคริสเตียนผมก็มักจะเผลอไปด้อยค่าคนอื่นอยู่เรื่อยๆนะครับเรียกว่าดูหมิ่นดูแคลนคนอื่น บางคนที่ ผมเห็นว่ามีไลฟ์สไตล์ด้อยด้อยกว่าผมผมก็จะไม่ไปยุ่งด้วยคิดว่ามันเสียเวลาผมก็จะเลือกใช้เวลาเฉพาะกับคนที่ผมเห็นว่ามีคุณค่ามีประโยชน์ต่อชีวิตผมเท่านั้น แต่เมื่อมาเป็นคริสเตียนหลายๆปีเข้าเข้าเฝ้าพระเจ้าก็โดนพระองค์เตือนสติเรื่องนี้บ่อยๆพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มาเปลี่ยนทัศนคติตรงนี้ของผม ทำให้เดี๋ยวนี้กลายเป็นไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วคือไม่ว่าใครจะมี ลักษณะแบบไหนเป็นคนแบบไหนอย่างไรจะมีฐานะอย่างไรหรือมีนิสัยอย่างไรผมก็จะมองข้ามจุดอ่อนข้อบกพร่องของเขาแล้วก็จะมองว่าเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่พระเจ้าได้ถักทอเขาขึ้นมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเช่นเดียวกับผมพระเจ้ามีแผนการและมีน้ำพระทัยที่เฉพาะเจาะจงสำหรับเขาซึ่งไม่เหมือนผมดังนั้นถ้าผมไม่ให้เกียรติหรือด้อยค่าเขาก็เปรียบเสมือนผมกำลังไม่ให้เกียรติพระเจ้าไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมเรื่องนี้บ่อยนะครับ แต่ตรงนี้มันก็ใช้สำหรับคริสเตียนเรานะครับ คุณควรจะเข้าใจผู้ที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า เขาก็อาจจะยังมีทัศนคติแบบประเภทที่ ดูถูกดูหมิ่นคนอื่นนะครับ ดังนั้นเวลาคุณไปประกาศข่าวประเสริฐคุณก็ต้องระวังตรงนี้อย่าไปคิดว่าเขาจะคิดแบบเดียวกับคุณนะครับ ซึ่งบางที การที่คุณจะยกตัวอย่างคำพยานชีวิต คุณก็อาจจะต้องยกตัวอย่าง คนที่มีลักษณะชีวิต มีบริบทชีวิตใกล้เคียงกับเขาซะก่อนนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้เป็นคริสเตียนเหมือนคุณไงล่ะครับ เขาก็ยังมีความคิดในเชิงแบบชาวโลกก็คือ เขาก็จะด้อยค่าคนที่ด้อยกว่าเขา แล้วก็เห็นคุณค่าคนที่ให้ความสำคัญเท่าเทียมกับเขา ดังนั้นตัวอย่างคำพยานชีวิตเราก็ควรจะต้องหาตัวอย่างคนที่มี บริบทชีวิตใกล้เคียงกับเขานะครับ เพราะอะไร ก็เพราะเขายังไม่ได้ถูกพระเจ้าเปลี่ยนเหมือนพวกเราคริสเตียนนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมท่านเปาโลจึงสอนว่า ต่อหน้าธรรมจารย์ข้าพเจ้าก็เป็นธรรมจารย์ ต่อหน้าฟาริสีข้าพเจ้าก็เป็นฟาริสี ข้าพเจ้ายอมเป็นคนทุกชนิดสำหรับคนทุกประเภท ก็เพื่อที่จะได้ชนะใจเขา เห็นไหมครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่เราก็ควรจะไต่ตองใคร่ครวญให้ชัดเจน คราวนี้ก็มาดูท่านเปาโลกล่าวว่าให้ถือว่าผู้อื่นดีกว่าตน ตรงนี้ก็เป็นพระลักษณะหนึ่งของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ถ่อมที่สุดในจักรวาล ผมเองเคยดูหนังเรื่องหนึ่งสะท้อนถึงพระลักษณะนี้ของพระเจ้านะครับ คือมีตอนหนึ่งในหนังพระเจ้าปรากฏต่อหน้าพระเอกคนโดยปรากฏเป็นคนกวาดพื้นในสำนักงานโล่งๆแห่งหนึ่ง ซึ่งพระเอกก็นึกไม่ถึงว่าเขาคือพระเจ้านะครับ จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่ผมจำฉากนี้ได้ติดตา และทำให้ผมระลึกได้เสมอว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ถ่อมตัวถ่อมใจที่สุด และตอนนี้พระองค์อยู่ในตัวคุณและตัวผมแล้ว ดังนั้นถ้าคุณติดสนิทกับพระองค์มากๆทุกๆวัน คุณก็จะมีนิสัยนี้เหมือนพระองค์ไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ คือมักจะถือว่าผู้อื่นดีกว่าตนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้คุณก็อย่าเข้าใจผิดสุดโต่งหรือตกขอบเกินไปนะครับ การถ่อมตัวโดยถือว่าผู้อื่นดีกว่าตน ไม่ใช่เป็นการเห็นว่าตนเองต่ำต้อยด้อยค่ากว่าคนอื่นนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่ work นะครับ เพราะอะไรครับ นักวิทยาศาสตร์ทางจิตได้ค้นพบหลักการหนึ่งเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันก็คือหลักการของคำว่า I am okay you are okay เคยได้ยินไหมครับ ซึ่งหมายถึงว่า คุณ ต้องรู้สึกว่าตัวคุณก็เป็นคนโอเคดีคนหนึ่ง และฝ่ายตรงข้ามเขาก็โอเคดีคนหนึ่ง แบบนี้จึงจะทำให้พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันได้เป็นอย่างดีนะครับ คือถ้าคุณคิดว่าตัวคุณโอเคดี แต่เขา not okay คือไม่โอเค คุณก็จะเกิดอคติในใจ คิดว่าคุณเหนือกว่าเขา และมันก็จะทำให้ความคิดคำพูดและการกระทำของคุณ แสดงออกถึงการด้อยค่าไม่ให้เกลียดเขาโดยคุณไม่รู้ตัว แล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกันมันไม่ work นะครับ หรือถ้าคุณคิดว่าตัวคุณไม่โอเค I am not okay you are okay คือคิดว่าเขาโอเคมากกว่าคุณ แบบนี้ก็จะทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่ากว่าเขา อาจจะรู้สึกว่าเขารวยกว่าเก่งกว่าคุณ ความรู้สึกด้อยกว่าแบบนี้ ทำให้คุณไม่กล้าคบหาสมาคมกับเขา หรือไม่ก็อิจฉาเขา หรือไม่ก็น้อยเนื้อต่ำใจ หรือไม่ก็กลัวถูกเขาปฏิเสธ แล้วคุณก็วางตัวแบบถ่อมตัวถ่อมใจที่จอมปลอม ซึ่งในที่สุดก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกัน มันก็ไม่ work อีกละครับ ดังนั้นท่าทีที่ถูกต้องในการปฏิบัติตัวต่อคนอื่น ก็ควรจะเป็นแบบ I am okay you are okay ทำได้อย่างไรก็โดยระลึกเสมอว่า ทั้งคุณและเขาก็ล้วนถูกพระเจ้าปั้นแต่งมาให้อย่างเป็นพิเศษและแตกต่างกันนะครับ คุณเองก็มีคุณค่ามีความสำคัญต่อพระเจ้าในแบบของคุณนะครับ เขาเองก็มีคุณค่ามีความสำคัญต่อพระเจ้าในแบบของเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกัน เพราะพระเจ้าก็ล้วนมีแผนการและมีน้ำพระทัยต่อผู้ที่พระองค์ทรงสร้างแตกต่างกันไปนะครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงพระคัมภีร์ก่อนหน้าในหนังสือโรมบทที่เก้านะครับ บทที่เก้า ตอนนี้เราอยู่บทที่สิบสองนะครับ ในโรมบทที่เก้าข้อยี่สิบเอ็ด ท่านเปาโลก็ได้กล่าวไว้ว่า ช่างปั้นหม้อไม่มีสิทธิ์หรือที่จะเอาดินก้อนเดียวกันมาปั้นเป็นภาชนะที่สวยงามอันหนึ่ง และเป็นภาชนะใช้สอยอีกอันหนึ่ง เห็นไหมครับพี่น้อง คือพระเจ้าจะปั้นเราแต่ละคนแตกต่างกันไปตามพระประสงค์และตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ บางคนก็เป็นภาชนะสวยงาม บางคนก็เป็นภาชนะที่อาจจะไม่สวยงามแต่เอามาใช้สอยนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะล้วนมีดีในแบบของตน คือโอเคในแบบของตัวเองตามที่พระเจ้าปั้นแต่ง พระเจ้าก็ล้วนเห็นคุณค่าในตัวเรานะครับ เราจึงไม่ควรที่จะด้อยค่าตัวเราเองหรือด้อยค่าคนอื่น หรือเราก็ไม่ควรที่จะยกย่อง ตัวเองมากกว่าคนอื่นนะครับ นี่ก็คือคำแนะนำที่ท่านเปาโลให้เราปฏิบัติต่อกันและกัน ด้วยการให้เกียรติต่อกัน เคารพให้คุณค่าและเห็นความสำคัญของอีกฝ่ายเท่ากับเรา และ ให้เรามีความเคารพยอมรับในสิทธิอำนาจการทรงสร้างของพระเจ้า แล้วก็จะทำให้คริสเตียนเราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีสันติสุข และก็รับใช้กันและกันได้ด้วยความรักเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า อาเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่รักคำแนะนำของท่านเปาโลนี้ก็ล้ำค่ามากเลยนะครับ เราเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทุกเรื่องในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัวในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณ จะ ใช้ในคนในครอบครัวของคุณหรือในที่ทำงานหรือในโบสถ์ในคริสตจักรหรือในการทำพันธกิจรับใช้พระเจ้า ข้อสำคัญก็คือในระหว่างวันตลอดทั้งวัน เราก็ควรจะมีสติที่ว่องไวต่อเสียงของพระวิญญาณในตัวเรา พระองค์มักจะเตือนผมให้ปิ๊งแวบด้วยภาพประทับใจจากความรักและการเสียสละที่พี่ๆซึ่งโตมาด้วยกันกับผม และ ได้ให้ความรัก ต่อผมนะครับ มันจึงทำให้ผมมอบความรักฉันพี่น้องให้แก่คนอื่นได้ และพระองค์ก็มักจะเตือนสติโดยทำให้ผมปิ๊งแวบถึงฉากหนึ่งในหนังเรื่องที่พระเจ้าปรากฏต่อหน้าพระเอกคนโดยปรากฏเป็นคนกวาดพื้นในสำนักงานโล่งๆแห่งหนึ่งอย่างถ่อมใจ ก็เพื่อเตือนสติให้ผมถ่อมใจลง ไม่ยะยโสเย่อหยิ่งเกินไป แล้วพระองค์ก็เตือนสติผมบ่อยๆ เวลาเข้าสังคม พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา ด้วยถ้อยคำปิ๊งแวบที่ผุดขึ้นในใจอยู่เรื่อยๆ เสมอว่า I am okay you are okay เพื่อให้ผม มองเห็นคุณค่าของตัวเองและของคนอื่นด้วยสายตามุมมองเดียวกับพระเจ้า ซึ่งมันก็เป็นอะไรดีที่ที่ดีมากในการปฏิบัติตัวต่อคนอื่นนะครับ พี่น้องที่รักครับการเข้าเฝ้าพระเจ้าสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวัน มันก็มีผลทำให้เราไวต่อความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจ ซึ่งเป็นเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พูดกับคุณนะครับ ถ้าคุณจดจ่อกับการสนทนากับพระองค์บ่อยๆทั้งวัน คือเอ่อมันสังเกตความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจ คุณก็จะสื่อสารสองทางกับพระองค์ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วคุณก็จะปรับชีวิตให้ดำเนินตามการทรงนำของพระองค์ได้อย่างราบรื่น ซึ่งตรงนี้ก็แตกต่างจากการนับถือศาสนาแล้วก็พยายามทำตัวเป็นคนเคร่งศาสนาเราฟ้ากับเหวเลยนะครับ ดังนั้นขอหนุนใจให้คุณหมั่นเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องไปด้วยกันทุกๆวันจนถึงวันสุดท้ายในชีวิตนะครับ แล้วคุณก็จะพบว่าชีวิตคุณไม่โดดเดี่ยวเลย เพราะพระเจ้าผู้รักคุณมากที่สุดคอยอยู่เป็นเพื่อนคุณนำพาคุณก้าวเดินไปทุกๆก้าวย่างในชีวิตอย่างมั่นคงปลอดภัย ไม่ต้องหวั่นไหวหวาดกลัวกับภัยพิบัติหรือสงครามนิวเคลียร์หรือเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆในปลายยุคสุดท้ายนี้เลยนะครับ ไม่ต้องหวาดกลัวเลยนะครับ พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับคุณเสมอ ถ้าคุณจดจ่ออยู่ที่พระองค์นะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็ใคร่ครวญเคี้ยวเอื้องพระวจนะของพระเจ้าได้แค่ข้อเดียวก็คือข้อสิบก็หมดเวลาแล้ว เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ประทานเรม่ามาให้เยอะเลยนะครับ พรุ่งนี้เราจะไปต่อด้วยกันถึงคำแนะนำอีกหลายๆข้อในภาคปฏิบัติที่ท่านเปาโลได้กล่าวไว้ในโรมบทที่สิบสองถึงบทที่สิบห้านะครับ พระคัมภีร์โรมนี่ก็ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะครับ มีครบทั้งภาคปฏิบัติของข่าวประเสริฐ แล้วก็ภาคภาคทฤษฎีของข่าวประเสริฐนะครับ แล้วก็มีภาคปฏิบัติในการดำเนินชีวิตด้วยความรักของคริสเตียนเรา เป็นเหมือนเพชรล้ำค่าของพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่เลยนะครับ ดังนั้นอย่าพลาดติดตามเข้าเฝ้าพระเจ้าไปด้วยกันจนจบครบ สี่สิบ วัน แล้วคุณก็จะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือตามน้ำพระทัยพระเจ้า ตามที่พระเยซูได้กล่าวไว้ในยอห์นบทที่สิบข้อสิบนะครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน คำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ก็คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษครับ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว คุณเข้าใจวิธีปฏิบัติในการรักกันฉันพี่น้องแล้วหรือยังครับ คุณเข้าใจวิธีให้เกียรติคนอื่น และถือว่าคนอื่นดีกว่าตน อย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วหรือยังครับ คุณจะนำเรม่าที่ได้รับในวันนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณอย่างไรบ้าง ให้คุณเขียนคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร